สวัสดีค่ะ เบี้ยแก้ลูกนี้นะคะ เป็นเบี้ยแก้ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ เบี้ยแก้สายหลวงปู่รอดวัดในโรงนะคะ ลูกนี้จะเป็นเบี้ยแก้ยุคเก่า มีการตีมือนะคะ เป็นเบี้ยแก้ handmade ด้านท้องเบี้ยจารแน่นมากค่ะ ลูกนี้จะไม่ได้ตอกโค้ดนะคะ แต่อักขระลายมือเป็นของหลวงพ่อตี๋ ทางร้านรับประกันแท้ 100% ค่ะ มีความพิเศษตรงที่เป็นเบี้ยแก้แบบตีขอบขึ้นมาด้านบนนะคะ หลวงพ่อตี๋นะคะ ท่านจะจารที่ขอบเบี้ยด้วยค่ะ เรามาดูความสมบูรณ์ของเบี้ยลูกนี้กันนะคะ นี่ค่ะ เป็นด้านบนค่ะ หลวงพ่อจาร 3 ชั้นค่ะ และตรงขอบนะคะ หลวงพ่อก็จะจารด้วยค่ะ พบเห็นได้น้อยมากๆนะคะ เบี้ยแก้ที่มีจารขอบแบบนี้ค่ะ ท้องเบี้ยจารสวยมากๆค่ะ นี่นะคะ ดูกันชัดๆค่ะ หลวงปู่ตี๋วัดหูช้าง เกจิสายเมตตาแห่งเมืองนนท์